กราบสวัสดีคนรู้จักที่อยู่ในนี้นะคะไม่ทราบใครบ้างนะคะ กราบสวัสดีสื่อมวลชนสายกีฬาด้วยนะคะ ดีใจตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น
ขอขออนุญาตตื่นเต้น แก่แล้วเลยตื่นเต้นโชว์เหรียญกันนะคะ
นี่
อืม
ไม่ธรรมดานะคะ
แชมป์สมัยที่หกนะคะ
หายตื่นเต้นหรือยังคะ
ค่ะโชว์โชว์แบบผู้จัดการทีมเลยนะ ตื่นเต้นใช่ไหม ตื่นเต้นนะคะก็ตื่น
ต้องบอกว่าพอได้แชมป์แล้วตอนนี้หายเหนื่อยหรือยังคะ
ตื่นเต้นตลอด
ได้ชูถ้วยได้จับถ้วยจริงๆแล้วหนึ่งเดือนเต็มๆ
ค่ะก็เป็นอะไรที่ที่ปลดล็อกนะคะแล้วก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องขอบคุณ นายกสมาคมฟุตบอลพี่ออสมยศนะคะที่เปิดโอกาสให้แป้งมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชาย ทั้งชุดใหญ่คือชุดนี้แล้วก็ชุดยูยี่สิบสามนะคะ ตั้งแต่สี่เดือนที่มารับตำแหน่งนี้นะคะก็คือโจทย์ของแป้งก็คือว่าทำไงถึงจะเรียกศรัทธา แฟนบอลไทยกลับมาแล้วก็ทำให้วิกฤตบอลไทยค่อยๆดีขึ้นนะคะซึ่งแป้งก็พูดตั้งแต่ครั้งแรกนะที่รับตำแหน่งนะว่าวิธีกู้วิกฤตศรัทธาบอลไทยก็คือว่าเล่นให้ชนะ ซึ่ง ก็วันนี้เป็นชุดใหญ่แล้วก็ภาคภูมิใจ ทุกครั้ง ที่ได้สวมชื่อผู้จัดการทีมชาติ มากๆนะคะแล้วก็ทัวร์นาเมนต์เนี้ยเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เล่นข้ามปี วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ แป้งคิดว่า คงเป็นของขวัญที่ดี ชิ้นหนึ่งสำหรับ แฟนบอลคนไทย ทีเดียวเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเล่นมา เราอยู่ที่นี่กันมานะคะนักบอล โค้ชอยู่ที่นี่มาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะส่วนแป้งตามมาวันที่ยี่สิบธันวานะคะก็สมัยแป้งทำบอลหญิงเนี่ยมันไม่ต้องอยู่ใน bubble นี่อยู่ใน bubble นะคะก็พูดกันมาตลอดนะคะจริงๆแล้วประเด็นเรื่องเรื่องเรื่องโค้ชเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงตอนแรกนะคะว่าทำไมถึงเลือกมาโน่ก็ต้องขอบคุณพี่ออสอีกเช่นกันนะคะที่ให้อำนาจในการเลือกโค้ชแป้งให้แป้งเลือกโค้ชได้ได้ได้ด้วยตนเองนะคะก็ ก็เลยตัดสินใจว่าเป็นโค้ชมาโน่แล้วก็เราไม่ได้ทำงาน ที่เลือกมาโน่เพราะว่าหนึ่งมาโน่ทำฟุตบอลไทย รู้จักฟุตบอลไทยมานานแล้วนะคะรู้จักผู้เล่นไทยแล้วก็มาโน่เองก็เคยไปคุมทีมในเวียดนาม นะคะอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จแต่ก็คิดว่า โชคชะตา ก็ทำให้แป้งตัดสินใจเลือกมาโน่มาร่วมงานกับ หนึ่งฤทัยหนึ่งฤทัยนี่ต้องบอกว่าเป็นคนคู่ใจของแป้งอย่างแท้จริงแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขาด้วยนะคะหนึ่งฤทัยสาทองเวียนโค้ชไทยผู้หญิงคนแรกที่ได้ pro license แล้วก็เป็นโค้ชไทยที่พาบอลหญิงไปบอลโลกรวมทั้งเซอร์เจเด็ด มีลาภทั้งสามคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันเรียน pro license รุ่นเดียวกันนะก็แป้งคิดว่ามันเป็น mixture เป็นส่วนผสมที่ดีนะคะประกอบกับ ได้ผู้เล่นมาเยอะมาก แป้งต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ประธานสโมสรนะคะ ทุกท่านนะคะ และผู้ใหญ่ในวงการนะคะ ขอบคุณประธานสโมสรที่ปล่อยตัวนักเตะมาให้นะคะ แป้งเรียนนะคะ ขอบคุณพี่ระวินะคะ พี่ระวิเหลาทองนะคะ ขอบคุณพี่เนวินชิดชอบนะคะ ก็ได้คุยกับพี่เนวินนะคะ ขอบคุณปิ๊กน้องรักคุณประวินพิรมภักดี ขอบคุณคุณขจร ขอบคุณพี่อนบ สิงโตทองทางทีมชลบุรีนะคะ ซึ่งผู้เล่นมากมายนะคะ ก็มาจากหลายที่ขอบคุณน้องฮั่น น้องฮั่นจากเชียงรายนะคะ นะคะ ขอบคุณฟลุกจากราชบุรีนะคะ แล้วก็ ขอบคุณท่าเรือ <laughs> นะคะ
ขาดไม่ได้นะคะ
ก็ ขอบคุณน้องต๊อบ ขอบคุณคุณไอวัฒน์ ไอวัฒน์ก็โทรมานะคะ ที่ปล่อยกัน น้องกันธนวัฒน์ ซึ่งน้องกันนี่แป้งมีความผูกพันตอนนี้เป็น เอ็กซ์ตร้าซัน ที่อยู่เมืองนอกนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นกัปตันทีมอยู่ยี่สิบสามในยูยี่สิบสามก็เข้ารอบไปที่อุซเบกิสถานนะคะ
อื ม
ก็ เรามาครั้งนี้เราได้แชมป์สมัยที่หก ครั้งสุดท้ายที่ได้คือปี สองพันสิบหก ป่ะคะ
ค่ะใช่สองพันสิบหก
นะสองพันสิบหก นะคะ ไปแพ้อเวโกนะคะ ก็ ครั้งนี้แป้งก็คิดว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราไม่แพ้ใครเลย จริงๆ ตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ ยู ยี่สิบสาม ก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน นะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
ตอนนี้ความกดดัน
แป้งแป้งคิดว่าสิ่งที่น้องทุกคนมารวมตัวกัน อ่ะ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเลือกเจชนาธิปเป็นกัปตันทีม แป้งเลือกเขา เพราะว่าแป้งคิดว่าถึงเวลาของเจชนาธิปที่จะขึ้นเป็นกัปตันทีมชาติ เขาไม่รู้ตัวตอนที่เลือกแป้งเคยบอกไปแล้ว พอเขาว่าซ้อมอยู่ในสนาม มาถึงเขาก็ เขาก็ได้พิสูจน์แล้วนะว่าวันนี้เขาเป็นอะไรนะ กัปตันคนที่สองที่ต่อจากอะไรที่สิงคโปร์อ่ะคนหนึ่งอ่ะที่อะไรสร้างประวัติศาสตร์อะไรนะคะ ก็เจชนาธิปสงกสินก็ ทำได้ นะ
ค่ะ
มัน มันเหมือนปลดล็อกนะคะ แล้วก็ ปลดล็อกแล้วก็ได้พิสูจน์ จริงๆมันปลดล็อกตั้งแต่แมตช์เวียดนามแล้ว ต้องบอกว่าโชคชะตาพาเราให้ได้มาตัดเชือกกับเวียดนาม แล้วก็ เราก็ทำได้ โดยที่เกมแรกกับเวียดนามเราชนะไป สองศูนย์ เกมที่สองเสมอ แล้วก็มาเจออินโดนีเซียในรอบ final เกมแรกชนะไป สี่ศูนย์ เกมวันนี้ก็ อาจจะไม่ได้ผลชนะนะคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะอืม
คือถูกนำไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาได้ สองหนึ่ง แล้วก็ อินโดมาตีเสมอ สองสอง นะคะ ก็ ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ ในเมื่อเย่าเยือนแล้วก็เราก็ยังได้ ผลชนะอยู่
หลายคนบอกว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นค่ะที่ ทีมชาติไทยภายใต้การดูแลของคุณแป้งในฐานะผู้จัดการทีมความกดดันผ่อนคลายไปมากน้อยแค่ไหน
ก็ <sighs> ขับไปก็ต้องแก้บนอีกแล้ว แต่ก็ไม่บอกนะว่าแก้ที่ไหนบ้าง ตามสไตล์
สงสัย สงสัยในทีมนี่สงสัยเขามีบนกันบ้างไหมคะ
เออก่อนก่อนอื่นนะแป้งต้องอีกอย่างนะคะ แป้งต้องขอขอบคุณนะคะ เงินโบนัสนะคะ คงจะได้อ่านข่าวกันไปแล้ว แต่จริงๆ สิบล้านแรกก็มาจากนายกสมยศนะคะ แล้วก็ ผู้รักบอลไทย อีกมากมาย แป้งเอ่ยไม่หมด เอารายชื่อมาให้อ่านนะ แป้งจะได้ผ่านขอบขอบคุณผ่านทางเพจนี้เลย ได้ไหมคะ แป้งขออนุญาตนะคะว่าเราก็รวบรวมเงินโบนัสได้ขณะนี้ ไม่นับที่ สิบ ล้านที่รับไปแล้วนะคะ ก็ได้จากนะคะ ที โอ เอ สี ที โอ เอ นะคะ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสมุนไพรซูเปอร์ไฟว์ในนามบริษัท ฮอกไกโดฟู้ดแอนด์เบเวอเรจ แป้งไม่ต้องอ่านเลยคะ สหพัฒน์ซีพีเครื่องดื่มตราช้าง
ไม่ใช่ค่ะอ่านอ่านไม่เป็นไรไม่ใช่
บริษัทบางกอกกลาส บริษัทบีกริมพาวเวอร์จำกัดมหาชน บริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน เซ็นทรัล บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนน้องชายดิฉันเอง บริษัท เอส พี ซี จี จำกัดมหาชน บริษัทไรมอนแลนด์จำกัดมหาชน บริษัท เค พี เอ็น Group น้องชายดิฉันเอง บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker บริษัทเครือ Principal Capital นะคะ กลุ่มโรงพยาบาล Prince นะคะ บริษัทไทยเยอรมันมีทโปรดักต์ ถ้าไม่รู้จักนะคะ คุณก็ต้องรู้จักไส้กรอก ที จี เอ็ม ของคนไทยนะคะ ขอบคุณน้องวาวนะคะ บริษัท Roscoe Thailand นะคะ ขอบคุณ Audi Thailand นะคะ ขอบคุณบริษัทกลุ่มบริษัท เอ เอ เอส นะคะ รถยนต์ของเขาดีนะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครเลยนะคะ ขอบคุณแค่ แค่ผู้สนับสนุนเงินอัดฉีด ขอบคุณน้องโสภณานะคะ ผู้นำเข้าอเมริกัน ทีม อเมริกันนะคะ อีเกิลไทยแลนด์นะคะ ขอบคุณบริษัท เอ พี Thailand จำกัดมหาชนนะคะ ขอบคุณกลุ่มบริษัท Bitkub นะคะ น้องท็อปจิรายุสนะคะ แล้วก็ขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดที่แป้งเป็น ซี อี โอ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากผู้สนับสนุนที่กล่าวมาได้ข่าวแว่วๆว่าแม่มีมีมีเหมือนจะมีมาเพิ่มอะไรอย่างงี้มีบ้างไหมคะคุณแป้งมีใครติดต่อเพิ่มมาไหม
เอามีเพิ่มที่แป้งยังไม่ได้ไปนั่นใครนะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะคะ ที่โทรมาให้กำลังใจถึงที่นี่นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะ สถานทูตไทยที่ทำโดยท่านทวีเกียรตินะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ในสถานทูตไทยในสิงคโปร์น่ารักมาก น่ารักจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ
ทีมเราอยู่ดีมีความสุข
ดูแลทีมเราอย่างดีที่สุดนะคะ ขอบคุณนะคะ เสียงตามสายจากหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณท่านรองนายกประวิตรบิ๊กป้อมนะคะ ขอบคุณ เสียงตามสายอีกมากมายนะคะ ขอบคุณ ดอกไม้ที่ส่งมานะคะ จาก ท่านปลัด ท่านสุทธิพงศ์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย แล้วก็พี่ตุ๋มวันดีนะคะ ขอบคุณขอบคุณเสียงตามสายของพี่ตู่กฤษดาปลัดคลัง นะเสียงตามสายนี่มีมาเยอะมากขอบคุณเสียงตามสายของน้องต๊อบอัยวัฒน์เสียงตามสายของพี่เนวินเสียงตามสายของพี่ละวินะคะเสียงตามสาย
อืม
มันเยอะไปหมดอ่ะน้องบีแฟนบีเสียงตามสายนี่เยอะมากค่ะบางเสียงก็ไม่อยากจะบอกใครเสียงเยอะไปหมด
ค่ะ คุณธวัชชัยสัจกุล
ขอบคุณเสียงตามสายของคุณนิดอรพันธ์นะคะน่ารักมากๆนะคะจะบินข้ามคืนนะคะจากอังกฤษนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณนิดคุณหยีนะคะขอบคุณอีกมากมายเลยค่ะขอบคุณผู้สื่อข่าวกีฬานะคะที่เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยนะคะ